แต่ว่าเอ่อเพิ่นอาจจะคู่สายบ่ว่าง
น้องนี่กับสิพามาชมตัวสี่ประตูเตี้ยตัวเกรด แอล ดี เอ ค่ะ ตัวนี้ราคาเงินสดสิอยู่อ่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตัวนี้สีขาวธรรมดา สีรูไซส์เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท สีรูไซส์นี่ก็สีมีสีบรอนซ์เงินกับสีดำค่ะที่เพิ่มขึ้น ตัวนี้จะเป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวนี้อ่ากระจังหน้าก็สิออกแบบใหม่ค่ะ เป็น ทูโทน สองชิ้น สีเทาและก็สีโครเมียมค่ะ โลโก้ Isuzu เป็นสีโครเมียมเช่นเดิมค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันค่ะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ อยู่ข้างล่างคือเก่าค่ะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กยังเป็นลายเดิมคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงอีหยังล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก เช่นเดิมค่ะ โลโก้คำว่าอีอา CAB four ก็เป็นอักษรตัวนูนค่ะ ไฟเลี้ยวติดอยู่กับกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างก็สิเป็นอ่า two-tone ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถชิ้นล่างก็จะเป็นสีดำ ที่เปิดอ่าประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ค่ะ มาเบิ่งทางในค่ะ ค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบกุญแจไขสตาร์ท แต่เป็นรีโมทปิดเปิด ตัว แอล ดี เอ ยังไม่มีสัญญาณกันขโมยมาให้นะคะ ประตูด้านข้างตรงนี้ที่พักแขนด้านข้างตรงนี้นี่ค่ะสิเป็นเบาะผ้าหุ้มผ้าค่ะ กระจกก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ บนพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม ปุ่มควบคุมเครื่องเล่น หรือสามารถรับสายวางสายบนพวงมาอ่าพวงมาลัยได้เลย หน้าจอ หน้าจอจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เจ็ด นิ้ว พร้อมกล้องถอยหลังรองรับได้ทั้งอ่า Apple CarPlay แล้วก็ Android ค่ะ ตัวนี้แอร์เป็นแบบธรรมดาค่ะ เกียร์ก็เป็น หก สปีดเช่นเดิม เบาะเป็นเบาะลายใหม่ค่ะ นี่เพิ่มลวดลายเข้าไปเดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาวค่ะ ตัวนี้สวยงามค่ะ ตัว แอล ดี เอ เบาะยังบ่สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยค่ะอืมค่ะ มาเบิ่งทางหลังค่ะ ทางหลัง ตรงประตูแผงประตูก็จะมีปุ่มล็อกเหล็กมาด้วยเช่นเดิม ต่อมาทางในค่ะ ข้างในเบาะผู้โดยสารก็เป็นลายไม้คือกันค่ะ แอร์หลังยังบ่มีค่ะ ค่ะ มาชมด้านท้ายค่ะ ชืบค่ะ ด้านท้ายไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ อันนี้ไฟแสงสว่างไฟเบรกอยู่ดอดเดียวกันค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ไฟถอย มีบันไดท้ายสองสองชั้น ตืดตืดตืดค่ะ แล้วก็สิมีกล้องถอยหลังอยู่หม่องนี้ค่ะ นี่เป็นตัว แอล ดี เอ ค่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ